ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะ LISA LALISA มโนบาลค่ะ โหวันนี้คนมาดูเยอะมากๆเลย เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีอยู่ตรงชั้นบนอีก ทุกคนเห็นฝั่งนู้นเห็นหนูชัดไหมคะ อาจจะไม่ได้ยินชัด <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย เสียงเบามากสบายดีไหมคะเนี่ย <laughs> กลับมาไทยอีกแล้ว หวังว่าทุกคนยังไม่เบื่อกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาโชว์เขาดาวข้ามปี ไม่เคยเลย ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเขาดาวโชว์ปีนี้กับทุกๆคนที่ประเทศไทยด้วย <sighs> หนูก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดนึง <laughs> ด้วยบทเพลงต่อไปค่ะ <laughs> ยังไม่เคยร้องเวอร์ชันนี้เลย ไม่ทราบว่าใครคุ้นกับ Moonlit Floor Santa Baby Remix ไหมคะ <laughs> คริสต์มาสอาจจะผ่านมาแล้วแต่ว่ายังอยากส่งความสุข ต้อนรับปีใหม่ค่ะ ก็ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะ ได้ไหมคะ ฝั่งนู้นได้ไหมคะ ช่วยร้องได้ไหมคะ โอเคค่ะ งั้น let's go.
Trajadão, tão, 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 tão. Tô trajadão, tão, tão.
Baby, I'm a rockstar.
That's my life, life.
Tão, tão,
That's my life, life. Put it on and call it down.
Baby, I'm a rockstar.
Put it on and call it down.
Your favorite singer wanna. Your favorite singer wanna. Baby, I'm a rockstar.
Baby, make it rock.
โอ้ โอ้ ว้าว ขออนุญาต กินน้ำแป๊บนึงนะคะ อยากเห็นหน้าคนฝั่งนู้นชัดๆจังเลยอ่ะ มองเห็นหนูชัดไหมคะเนี่ย ขอเวลาทักทายทุกคนที่มาเขาน์ดาวน์ในวันนี้ก่อนได้ไหมคะ วันนี้คนมาเยอะมาก เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้าง <laughs> เมื่อกี้ ตอนเดิน รู้ว่าทุกคนชอบ part นั้นมากๆ ก็เลย <laughs> แอบหยิบ part นั้นมาเซอร์ไพรส์ที่เมืองไทยด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆจากหนูให้ทุกคนได้ไหมคะ <sighs> ก็ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ ก่อนอื่นหนูอยากถ่ายรูป ทุกคนเป็นความทรงจำดีๆไว้ได้ไหมคะ ทุกคนโอเคไหมที่จะถ่ายรูป โอเคเนาะโอเค ได้ อะไรนะคะ เมื่อกี้ใครพูดว่าอะไรนะคะ <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ใครพูดคะเนี่ย Thank you อยู่ตรงนี้ โอเค หนูยืนหรือนั่งดีคะ ยืน อ่ะโอเค เดี๋ยวนับ1 2 3และพูดว่าอะไรดี สวัสดีปีใหม่ดีไหมคะ หรือยัง ไม่ให้ความร่วมมือกันเลยค่ะ อะไรนะคะ ฮะ ลิซ่าโอเค ถ้าหนูนับ1 2 3ให้พูดพร้อมๆกันว่าลิซ่า โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะคะ1 2 3กล้องไหนคะเนี่ยหลายกล้องมากเลยตอนนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวขอ1 2 3ลิซ่าอีกรอบได้ไหมคะ1 2 3โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ๆแดนเซอร์ 댄서 언니 오빠들 다 같이 사진 찍읍시다. 여기 앞에 좀 누가 아, 오케이. โอเค พร้อมนะคะ <laughs> 1 2 3 อ่ะรูปสุดท้ายนะคะรูปสุดท้าย one last one โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> โอเค อ๋อ สวัสดี
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องลิซ่าอีกรอบหนึ่งครับ Ladies and gentlemen, what a fantastic performance by the Pride of Thailand ขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
สุดยอด
ขอบคุณนะค
ครับสุ
จริงๆครับ เป็นเกียรติ
ะ
ดยอดมากๆ
มากๆเลยครับผม
ครับ
เดี๋ยวหนูขอตัวไป
เอาละฮะ เชิญพักผ่อนได้เลยนะฮะอีกสักครู่จะเชิญขึ้นมาชมพลุสวยๆกับเราอีกรอบหนึ่งครับ
เตรียมตัว ได้ค่ะเดี๋ยวหนูกลับมานะ
ขอบคุณมากครับลิซ่าครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
สุดยอดมากๆเลย
Woo!
โอ้โห
That was amazing.